โอ้ยอ่ะวันวันนี้ขอเป็นกัปตันเรือได้ป่ะเออเอาเอ้ยเอ้ยเนยเนยแผลนายหายแล้วเหรอ
อ๋อ หายว่ามีคนทำให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วแล้วไม่เจ็บเหรอแล้วไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บอย่านี่มือเบาไปตาย ปลอมปลอม
เอ้ย
เขิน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 
ไหน ไหนไหนก็ขึ้นสุดยอดแล้วนะ
เอา
วันเนี้ยผมขอแบบตอน EP หนึ่งอะ
EP หนึ่งอะฮะ
ตอนที่อะไรอะแบบปั๊มมือกันอย่างเงี้ย ผมอยากเห็นน่ะ
โอเค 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 อยากเห็นไหม
แสดงให้ดูหน่อยได้ป่ะ
คุณสั่ง action นะ
โอเค
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนจะได้
อ่า
โอเค โอเค โอเค
มากล้องพร้อมกล้องพร้อม
กล้องพร้อม
ห้าสี่สามสอง action
จริงใจให้มันมากกว่านี้ รับปากอะไรไว้อะทำให้มันได้งั้นหน่อย นะ
โอเค โอเค พี่จะไปหาอีกรอบ
ใช้ได้
ยังไง ยังไง อ่าฮะโอเค cut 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 ในแผนก็ได้ฮะผมผมผมขออีกอีกตอนหนึ่งได้ไหมแบบเนยมันพูอ่ะ
โอเค โอเค โอเค
อ่าได้ได้ไป action
รอแล้วหน่อยนะยายพี่ เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ให้เธอรัก เป็นคนที่เธอเดินควงไปไหนไม่ต้องอายเลย
โอ้โหย
ชอบเปล่าชอบเปล่าชอบเปล่าถ้าชอบถ้าชอบนะ วันศุกร์นี้วันศุกร์นี้ EP สี่
อ่ารับรองอื้อหือฟินจิกหมอนแน่นอนอ่ะ อ่ะ เพลงต่อไป.